เบิ่งกันนะครับพี่น้องครับผม
ยี่สิบเจ็ดครับของเทศบาลตำบลนาจาน
โอ้บังใหญ่แห้งครับพี่น้อง
ขอคณะผู้บริหารท่านนายกนะครับท่านผู้นำชุมชน ครับตัวมาเรื่อยๆเด้อ นาฟ้าท้องก้อนใหญ่ก้อนหนา
เอาละครับพี่น้องเอาละครับผม
สองหนึ่งไป
เบิ่งครับพี่น้อง ไปพี่น้องไป
จุดบั้งไฟแสนพี่น้องครับเนาะ
เอาครับผมมาเบิ่งกันครับบั้งไฟแสนไข่บั้งไฟน้องยุ้ยครับ
จากทีมงานน้องยุ้ยพี่น้องครับมอบความสุขความสนานให้กับพี่กับน้อง
เปิดคลิปแบบบั้งไฟแสนเลยครับพี่น้องเมื่อนี้ครับ
เก้าสิบไหลสามร้อยครับให้โชคดี
เบิ่งกันครับพี่น้องบั้งไฟแสนครับผม
สามสอง
อาด
มาเบอร์ดี้ลำโตที่ลี่พี่น้องครับมัน
อาด โอ
ส้วยงามพี่น้องครับเนาะ
ขึ้นดีแห้งพี่น้องขึ้นดีแห้งครับ
จักสิเห็นบ่เห็นบานนี้ก็ได้พี่น้องครับมัน
ค่ายบั้งไฟแสนน้องยุ้ยครับ
ว่าก้อนใหญ่เข้าไปมิดจัดพี่น้องครับเนาะ
โอ้ยหมุนแต่ต้องเลยพี่น้องครับผม
สุดยอดการเดินทางครับสุดยอดลำตัวพี่น้องครับ
เขาคือน้องยุ้ยครับพี่น้องครับผมทีมงานน้องยุ้ยครับผม อ่าหมุนแต่หันเลยพี่น้องหมุนแต่ต้องเลยครับผม
เออก็มาสมถึงที่ถึงทางในบ้านนี่
ที่นี่เลยพี่น้องครับผมขนาด บั้งไฟแสนครับผ่านไปแล้วครับสามร้อยยี่สิบสองวินาทีครับพี่น้องผม ไปเบิ่งบั้งไฟล้านครับบั้งไฟแสนอีกบั้งนึงครับผมยางละบั้งครับเบิ่งกันครับผม
ทุกท่านถอยลูกหลานถอยมาครับ
บั้งไฟแสนบั้งที่สองของมือนี่ครับพี่น้องครับผม
อย่าอยู่ใกล้จนเกินไป
กับทีมงานน้องยุ้ยครับผม
ขอบของไม่แน่ครับลูกเด็กๆออกมาเลยครับเด็กๆออกมาเลย
เอาพร้อมแล้วครับพี่น้องครับผม
อ้าว ปิว ขอให้ทีมงานครับจงโชคดีครับ ไปเบิ้ลกับเกมี่สามสองหนึ่ง
สุดยอดเลยพี่น้อง ที่นี่เลยพี่น้องครับโอ้ กับทีมงานน้องยุ้ยครับผมพี่น้อง
ตัวถือว่าบินมาดีพี่น้อง
สุดยอดของลำตัวพี่น้องครับที่นี่เลย
ไบเบิ้ล
ทีมงานน้องยุ้ยครับผม โอ้ลำตัวก็สุดๆแล้วครับพี่น้อง
ยอดตัว มาจำจำพี่น้องครับ
โอ้ยพี่น้องเอ้ยขึ้นครับ
วันนะครับ
ยอดคอต่อดีครับพี่น้องครับยอดคอสู่ดีเอา
ยอดข้อต่อดีครับแข็งแรงแล้วก็แข็งแรง ลำตัวมันนี่มาบ่ผิดหวังครับปีหน้าสิบห้าบังจุดแน่นอนพี่น้องครับ
โอ้ ลากนมๆมาครับพี่น้อง
เอา
เริ่มเบียดเริ่มว่างแล้วพี่
นายกมาจะขอได้ขอไปรีทอไอ้ว่าขอกับผู้นาเอ้ยว่าท่านสิบห้าบัง
อ่า
ธรรมดาธรรมดามาซาน
สุดยอดเลยพี่น้องครับผม โอ้ สุดยอดของลำตัวครับผมถ่ายบั้งไฟล้านครับน้องยุ้ยครับมามาเบิ่งบั้งไฟล้านครับพี่น้องครับผมเบิ่งกันครับผม บั้งไฟล้านครับพี่น้องครับผมงานน้องยุ้ยครับผม อ่ะ
ที่ดาพยาแขกครับประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับของเทศบาลตำบลนาจาร
เบิ่งกันนะครับพี่น้องครับผม โอ้บังใหญ่แห้งครับพี่น้อง
ขอคณะผู้บริหารท่านนายกนะครับท่านผู้นำชุมชน ฝ่ายปกครองทุกท่านวันนี้นะครับมาครบพร้อมสูตรนี่คือนางต่อประจำตำบลนะครับเทศบาลตำบลนาจารครับสวยงามมากครับพี่น้องครับ
เอา ระวังหางครับพี่น้องครับผมหางยาวครับครับพี่น้องเฮา ไปแล้วครับพี่น้องครับผม
อ๋อ สุดยอดครับนี่คือธิดาพญาแถน
คนหุ่มมือต่อมากๆครับตอนนี้ครับผม ตอนนี้คนสนใจมือต่อหลายก็บังไฟอีกครับพี่น้องครับผม
เอาผ่านได้ขอไปพี่น้องครับมาสลับของ ทางดาว
<laughs> มือต่อบังไฟล้านครับพี่น้องครับผม
เอา
โอ้โห บังไฟแบกครับพี่น้องแบกบังไฟครับผม บังไฟล้านครับทีมงานน้องยุ้ยครับพี่น้องครับผม โอ้โหบังใหญ่มากๆครับพี่น้องครับผม สุดยอดเลยครับผม
เอาสอบของ ทางดาวล้นยกเลยครับขึ้นซาซามาเรื่อยๆพี่น้องพักตัวมาเรื่อยๆเด้อ อาฟ้าท้องก้อนใหญ่ก้อนหนา
มาครับพี่น้องครับผม กำลังสีขับเคลื่อนขึ้นสู่ฐานครับบังไฟล้านครับผมพี่น้อง อ่ะไปครับผมไปครับผม หนักแห้งพี่น้องหนักแห้ง โอ้ บังใหญ่แห้งพี่น้อง
กล้องเด้อลูกหลานมา
ตอนนี้บังไฟกันมาถึงห้านแล้วครับพี่น้องครับผม
น างก็
ทีมงานอาจารย์สร้างกำลัง จัดเตรียมห้านครับผมพี่น้องเขากำลังแต่งห้านครับผม ตอนนี้มือต่อคนห่มหลายมากครับพี่น้องครับผมโอ้สุดยอดเลยครับผม มือต่อสาวสวยครับผม ของอ่าอำเภอสีชมพูครับพี่น้องเมื่อนี้ครับผม โอ้โห
เขาดึงเส้นใหญ่เส้นล่างไปแล้วพี่น้องคุณเส้นปูนนะหลังเขาขึ้นมา
ครับ บังไฟบังนี้ครับสวยงามมากๆครับผมพี่น้อง
ใกล้จะไล่พูดเขาหอยมาทำไฟล้านเด้อ
อ่ะตอนนี้ก็กำลังเสียวบังไฟล้านขึ้นฐานครับพี่น้องครับผม พี่น้องเขาก็ซอยกันดึงครับพี่น้องครับผม
เอาให้ให้สัญญาณนะครับผู้โยหันให้สัญญาณเด้อสิดึงเสียงให้เด้อ
นี่เป็นเชือกสองเส้นนะครับพี่น้องเขาซอยกันดึงครับผม
นะครับ ตอนนี้พี่น้องให้ความสนใจนะครับ
หน้าฐานดึงเส้นหนึ่งครับผมคือดึงแท่นคนนะครับ
พี่น้อง
ปกติจะเอาคนนะครับ ไปยืน
ให้ความสนใจไฟพอดีเป็นกำลังดี
ยืน ยืนด้าไว้บ่อยมันหาฐานนะครับผมจะว่าที่นี่บังใหญ่นะครับบังไฟลาน
ผู้กำลังซ้อมตอนนี้ให้ทายได้เลยนะครับ
เอาคนยืนบ่ได้ครับต้องเอาเชือกนะครับพี่น้องเขา
ให้ทายเลยนะครับเนาะท่านนายกอนุญาต
มีเชือกอีกเส้นหนึ่งนะครับผมนี่ครับ ดึงเอาครับพี่น้องเขาเป็นสามเส้นนะครับ ผม
ไฟแสนไฟล้านบางนี้สะพานนะครับนั่งก็ยกไปสามพัน
มา มาดึงขึ้นซอยกันครับพี่น้องบังไฟลานครับผมนี่ครับผม
เอาแท้ละของแท้ได้มือดี นะครับทำไฟขึ้นตอนนี้ยังยังยังมาจัง ครับจังอีหลาอีหลาอีหลา
ครับผม ทีมงานน้องยุ้ยครับพี่น้องครับผม
ไฟสักใกล้ ครับผู้ใดพ่อบอกเลยเด้อ
บังไฟล้านขนาดหน้าแปดครับผมเบิ้งครับ
รุ่นจากที่มันนุ่มบตครับหกสิบไปหกสิบห้าพี่น้องยับเลยฐานเด้อเอานั่งต่อคอยออกมาแน่ครับลากเอานั่งต่อของสีดำ
นางต่อก็ยังคนมุ้งหลายนะครับพี่น้องครับผม
นั่งต่อมันจะพี่เด้อสิเป็นไฟหน่อยครับเอาไฟพี่แน่มันจะฐาน
นางต่อสาวสวยครับผมโอ้สุดยอดเลยครับผมบังไฟล้านบังนี้ครับผม
ที่ยี่สิบสามนะครับรุ่น
โอ
อบตนะค้รับ นำมาพี่น้องนำมาจะน้อยนะครับนักต่อจะมาผีจะน้อย
อ่ะบั้งไฟกับกำลังจุดครับพี่น้องครับผม
ไฟไปไกลๆผีมา
แต่ออกจักน้อยครับผม
การละไฟยังก็มัน หกสิบห้าจะเทียบบ่ เทียบบ่ หกสิบหกสิบห้าครับอาจารย์ หกสิบหกสิบห้าหนุ่มอบตเนาะ
หนุ่มอบตพี่น้องครับผม
ครับผม โชคดีโชคดีครับหนุ่มอบตครับหนึ่งสองสามปล่อยครับ
ขนาดสองนิ้ว ไปเบิ่งกันไปครับ ไปแล้วครับผมเอา ไปได้นะครับหนุ่มอบตครับพี่น้องครับผม
เอาตอนนี้บังไฟใหญ่ถึกดึงขึ้นห้านขึ้นฐานแล้วนะครับ
อ่ะ บั้งไฟล้านกับกำลังดึงขึ้นทางครับตอนนี้ครับผม
รออย่างสวยงามพี่น้องครับเนาะ
โอ้
หนุ่มอบตก็พยายามคุณหนุ่มอบต พี่น้องดึงหางโกงหางสัตว์ไปใหญ่หางมันหางก้อนโจดเด้อ
เอา เอา เอาดึงซอยกันครับพี่น้องครับผม โอ้ ดึงหลายแห้งครับพี่น้องคนดึงหลายแห้ง
เอาตอนนี้พี่น้องก็ทำข่าวได้นะครับถ่ายรูปถ่ายรูปไปเถอะเบิ้งพี่น้องครับเนาะโดนๆปีปีละเทือเด้อบังไฟใหญ่พี่น้องครับเนาะในเขตละแวกนี้มีหมองเดียวเท่านี้เด้
โอ้ ผม โอ้บังใหญ่แห้งครับบั้งไฟล้านครับพี่น้องครับผม สุดยอดครับ
เอาละไล่ก็นุ่มอบตครับ
อันนี้เป็นลายธงชาตินี่บ่แม่นของสุริโยไทยนะครับพี่น้องเด้อ
ขอเจ้าหน้าที่ปลดธงชาติลงด้วยนะครับ
บ่แม่นของสร้างพจน์นะครับจะเป็นของทีมงานน้องยุ้ยนะครับพี่น้องครับผม
ก่อนจุดบั้งไฟเพราะว่ามันขาดแน่นอนหลับมันจะทางกันไปนะ
ทีมงานน้องยุ้ยครับจะว่าเฮ็ดเป็นลายธงชาตินะครับพี่น้องเฮา
อ๋อธงชาติค่อยเบี่ยงออกทางด้านข้างหรือว่าปลดลงมาเลยก็ได้นะครับ
บั้งไฟล้านครับผม อ่ะ มาลุ้นมาชมกันครับผมจะเป็นยังไงครับบั้งไฟแสน
ขอนุ่มอบตครับเขาวิ่งครับนุ่มอบต
สองบั้งผ่านไปสองบั้งแล้วครับน้องบั้งไฟแสนสุดยอดของการเดินทางครับมาเบิ่งบั้งไฟล้านกันครับผม
เนาะตอนนี้เจ้าหน้าที่เป็นการดึงสั้นกันไว้พี่น้องครับเนาะ
รอลุ้นตอนจุดนะครับพี่น้องเนาะเป็นยังไงโปรดติดตามรับชมครับผม
อ่าอย่าอย่า
โอ้โห อาจารย์สร้างกำลังแต่งตัวนะครับพี่น้องเฮาทีมงานน้องยุ้ยครับโอ้สุดยอดมากๆนะครับพี่น้องบั้งไฟล้านครับผม ปีนี้ผมหัวจะได้เบิ้งเที่ยแรกครับผมบั้งไฟล้านก็ได้ทายพี่น้องเบิ้งน้ำกันครับ
เอาออกเป็นเข้าเทียบหนานวลๆนะครับเราอยู่กลางฝ่าเท้าหย่อนนี่พี่น้องครับเนาะเท้าหย่อนยังมาบ่พอนะครับอยู่กลางฝ่าเท้าเทียบไปละ
อ่า ผู้ใดมาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อก่อนสิไปรับชมบั้งไฟล้านกันครับผม กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครับทีมงานอีสานสายดีครับพี่น้องเฮา โอ้สุดยอดเลยพี่น้อง
สองร้อยผ่านไปพี่น้องกับเบิ้งกันไปก่อนนะครับสำหรับหนุ่มอบต
บั้งใหญ่แห้งครับพี่น้องครับผมโอ้งามงามงามพี่น้องครับผม
แปดสิบไปร้อยเก้าสิบเด้อพี่น้องครับราคามาตรฐาน
ความพร้อมครับพี่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้ครับบั้งไฟล้านครับผม
นะครับ เอาขยับออกมานะครับตอนนี้เชิญท่านนายกครับ
มารุ้นมาชมครับมารุ้นมาชมกับทีมงานน้องยุ้ยครับพี่น้องครับผม
เพื่อเป็นเกียรติกับประเพณีบั้งไฟล้าน ของเทศบาลตำบลนาจารครับประจำปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับพร้อมด้วย
มาลุ้นมาชมครับพี่น้องครับผม
นะครับเทพีนะครับเนาะพญาแถนนะครับที่ไหนพญาแถน พร้อมได้จุดชนวนไฟให้ด้วยครับ
ขอให้ทีมงานมันหมันนะ ทีมงานน้องยุ้ยครับ
ใช่ล่ะ พญาแถนมาจุดชนวนไฟให้เพิ่นจุดประมาณนี้
กับพี่น้องเศร้าตำบลนาจานครับผม
สักครู่นะครับตัวนี้
ให้ขึ้นสูงๆลงสาๆทำเวลาได้หลายๆครับผมทีมงานน้องยุ้ย
นะครับ ให้โซกๆมันๆยุ่ยๆยิงเด้อสันทนายกว่า
อ่ะ
เอาจุดจุดได้แล้วครับ ครับตัวนี้จุดแล้วนะครับต่อ
อ่ะจุดลูกหนูแล้วครับ
ลูกหนูไปแล้ว
ไปแล้วครับพี่น้องครับผม
เชิญเข้าที่พักเลยครับเชิญเข้าที่พักเลยที่ดาพญาแถนเอาไปเสี่ยงเลยครับ
อ้าว เอาแล้วครับพี่น้อง
ครับตอนนี้เสียงบลูกโป๊ะเป๊บเสียงผู้ดังมาลืมตื้มตั้มขึ้นไปแล้วนะครับ
พร้อมแล้วครับผม เอา
ตอนนี้คือสัญญาณจากจากนอกนะครับเทศบาลตำบลนาจารครับโดยท่านนายกนะครับเนาะ
เอา พร้อมแล้วครับพี่น้องครับผม
คณะผู้บริหารสมาชิกสภานะครับเจ้าหน้าที่เทศบาล ให้ความม่วนความสุขกับพี่กับน้องด้วยการจุดไฟล้าน ซึ่งเป็นบั้งสุดท้ายประจำเมืองนี้ครับบั้งไฟใหญ่ ครับเสียงผู้ดังมาลืมพึ่มพามพี่น้องครับเนาะ นะครับนาทีสุดท้ายนะครับพี่น้องต้องครับต้องมองไปที่ ฐานบั้งไฟล้านขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม
เอาละครับพี่น้องเอาละครับผม
สองหนึ่งไป
เดินครับพี่น้อง ไปพี่น้องไป โอ้ไปแล้ว สุดยอดเล
โอ้ สวยๆพี่น้องครับสวย
ยพี่น้องครับ ที่นี่เลยพี่น้องครับโอ้
เสียงลึกๆปานฟ้าล้วนตรงพี่น้องครับเนาะ
ควรกบพี่น้องครับผม
เป็นนิมิตหมายอันดีของพี่น้องชาวเทศบาลตำบลนาจารนะครับโดยท่านนายกโน้เนาะวันนี้
สุดยอดแล้วครับพี่น้องครับผม
เอาซื้อเล่นๆพี่น้องครับจำง่ายๆ
สุดยอดแล้วครับผม โอ้
ผู้บริหารใจใหญ่ใจถึงพี่น้องครับเนาะ
ที่นี่เลยพี่น้องครับผมบั้งไฟล้านทีมงานน้องยุ้ยครับผม
ขอปีหน้าละวานนะครับรับเรื่องของไว้ปีหน้าครับชุมชนละหนึ่งบ้านครับชุมชนละหนึ่งแสนรับไปเลย
ขึ้นดีแห้งพี่น้องขึ้นดีแห้ง อ่า สุดยอดแล้วครับพี่น้องรอชมครับจะลงจังไหนครับพี่น้อง
โอ้ยอดพี่น้องครับรับตัวตอนนี้เขาชีฟ้าไปแล้วนะครับมิดซีรีส์อยู่พี่น้องครับ
เขา <laughs> เขาขี้ฟ้าครับพี่น้องครับผมหายนะครับตอนนี้เอารอลุ้นรอชมครับจะโผล่มาจังไหน
หมอประเภทรับตัวถือว่าบินดีสุดๆนะครับ
รอลุ้นครับผมพี่น้องครับผมจะเป็นจังไหนครับ
อ๋อส่วนที่นอนมานอนดูจังไหนพี่น้องสักครู่นะครับตอนนี้เขาเมฆอยู่
สวยงามนะคะ อ่าอยู่หมองอ่าภูเขาก็มีสายรุ้งนะคะ สวยงามตบมืออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับโผล่มาแล้วครับอ่าบั้งไฟล้านนะครับโผล่มาแล้ว
เอาโผล่ออกมาแล้วครับบั้งไฟล้านครับพี่น้องครับผม
เห็นควันลากที่ซากบางๆเริ่มสอบมาแล้วล่ะพี่น้องครับเนาะ
อ่า มีควันติดลากมาบางๆครับ อ๋อนี่ครับพี่น้องมีควันลากออกมาครับผม ติดควันลากออกมาบางๆครับผม บั้งไฟล้านครับผมโอ้ทีรีเลยครับผม อ่าโอเคครับพี่น้องเฮาก็ขอลาพี่น้องกันไปสักนะครับผมเจอกันปีนะครับตำบลนาจานครับพี่น้องเฮาปีนี้ ขอลาพี่น้องครับผมผู้ใดมักจะลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องเด้อ
โอเคปีรอบพี่น้องครับปีรอบไปนะครับ
ติดตาม ปีหน้าครับพี่น้องติดตามคลิปต่อไปครับผมอ่ะคลิปนี้ขอลาพี่น้องครับผมสวัสดีครับผมขอบคุณครับ